ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Suki Japan ค่ะ ช่องดีมีสาระให้ความรู้ทางด้านภาษาญี่ปุ่น เน้นการเขียนคันจิให้ถูกวิธีถูกต้องตามสไตล์ของคนญี่ปุ่น แล้วก็มีการเสนอการพับกระดาษ รูปแบบสไตล์ญี่ปุ่นน่ารักน่ารักมากมายเลยค่ะ
หนึ่ง สอง สาม โอ หนึ่ง สอง สาม สี่ คิ หนึ่ง สอง อิ 大きい大きい
Big big ใหญ่ ใหญ่
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สะ หนึ่ง สอง อิ 小さい小さい
Small small เล็ก เล็ก
ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย またね。